ก็คือเยอะมากทุกคน ถึงแล้วทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โกโตมอลล์นะคะ
วิธีการไปคือไปด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ชื่อสถานี Express Bus Terminal ค่ะ
ตอนนี้เราก็เตรียมเงิน 30,000 วอน
오늘 수모가 3만원으로 코디를 할 수 있는지 찍어보도록 하겠습니다. 뭐 먹어?
ก่อนมาช้อปปิ้งเราก็ต้องมากินจาจังมยอนก่อนนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยเป็นจาจังมยอนแบบเผ็ด
감사합니다.
ของยอจุนเป็นจาจังมยอนธรรมดา ก็จะมาดูว่ารสชาติอะต่างกันหรือเปล่านะคะ แล้วเราจะกินจาจังมยอนแบบเผ็ดได้ไหม ส่วนเมนูนี้
탕수육.
ก็คือทังซูยุกนะคะ หรือว่าแบบหมูทอดแบบราดซอสหวานนะทุกคน เราไปดูดีกว่าเรากินได้ไหม 이렇게 해야 되나?
와우.
와우.
이거 불짜장이잖아.
ก็คือจาจังมยอนเผ็ด เผ็ดจริงไหม
맵 짜장면. <laughs> 숟가락도 필요해? 원래 젓가락 두 개로 하는 거 아니야?
그래? การคนแบบคนไทยนะทุกคน
맛있겠다.
นี่
알라이 마이?
괜찮은데?
맛있어? 안 매워?
안 매운데?
아, 그래? 아, 매워야 되는데? 좀 실망인데? <laughs>
มันก็เผ็ดกว่าปกตินิดนึงแต่ว่าไม่เผ็ดแบบจี๊ดอะไรเงี้ยอร่อย
맛있게 맛있게 먹어요.
여보.
그렇게 맛있어?
여보.
뭐야, 너 얼굴에 점 생겼는데.
ทุกคนมันอร่อยอ่ะ
알러이 말 안 해도 돼. 이미 얼굴 보면 알 수 있어. 알러이. 밥 맛있게 먹었나?
안 나오네.
왜? 너 트름 하려고 했지? 아우, 진짜, 진짜 짜증나. 어? 밥도 맛있게 먹었으니까 이제 오, 그렇게 확인 안 해도 돼. <laughs> 밥 맛있게 먹었으니까 이제 쇼핑하러 가봅시다.
가봅시다.
네.
2,000 วอนทุกคน
단돈 2,000원. 수모의 쇼핑이 시작된다.
괜찮지 않아?
괜찮은데? 안 돼, 안 돼. 좀 더 특별한 옷 찾아야 돼.
이너, 이너.
이너. 괜찮.
이너.
이거 약간 layered 할 때 입는 거 아니야? 그지?
레이어. 어?
오케이.
2,000원인데?
고민하는 거야, 지금?
그냥 이너로 생각하면 되잖아.
근데 여기 앞에가 좀 짧고 뒤에가 길어. 알지?
응. 괜찮은 것 같아.
오케이, go! 첫 번째 아이템, 이너. 2,000원 사용. 짜잔.
2,000 วอนทุกคนเสื้อตัวเมื่อกี้ตัวละประมาณ50กว่าบาท
지금 2,000원 사용했어.
เหลือ 28,000 วอนค่ะ
오케이. 이게 마음에 들어? 오케이.
10,000 วอนทุกคน ถ้าใครชอบแนวผู้หญิงก็ร้านนี้นะคะ 10,000 วอน
<laughs> 돈 없어서 못 사?
ใช่ ร้านนี้ 3,000 วอนนะทุกคน ประมาณ80กว่าบาท ยกจับ
응. 색깔 이쁘다. 여기 다 10,000원.
10,000 วอนนะทุกคน
과연 사이즈를 찾을 수 있을까요? <laughs> 어렵죠? 사이즈.
사이즈.
<laughs> 문제는 사이즈입니다.
뭔가 애매해.
어때? 안 될 것 같아?
그치. 요즘 나 똥똥해져.
반성하세요.
เพราะว่าอ้วนค่ะตอนนี้ เพราะว่าอ้วนค่ะตอนนี้
지금 필요한 건 다이어트.
ใช่แล้ว
มาอีก 5,000 วอนเป็นคาร์ดิแกน ตอนนี้เราใช้ไปแล้ว 7,000 วอนนะคะ
드디어 두 개 샀다, 승우야.
เดี๋ยว
<laughs> 우리 7,000원 썼으니까 아직 23,000원 남았어.
ใช่ เหลืออีกตั้ง 23,000 วอน
빨리빨리 쇼핑합 시다.
เดี๋ยวต้องไปหากางเกง กางเกงหายากมาก เดี๋ยวไว้เจอกันนะ 오늘은 찬스 두 장에 3,000원 ก็คือว่าถ้าเลือกเสื้อ2ตัวก็ต้องจ่ายแค่ 3,000 วอนนะคะ ตก2ตัว 90 บาท ก็คือตัวละ 45 บาท 그럼 한 개는 1,500원이지
ใช่ใช่
แต่ว่าต้องซื้อ2ตัวนะ Made in Korea ทุกคน
Made in Korea.
เราก็จะซื้อ2ตัวในราคา 3,000원 หรือว่า 3,000 บาท เอ้ย 3,000 วอนนะคะ
<laughs>
ซื้อกันเลย
오케이, 콜.
ทุกคนตอนนี้เราเหลือ 20,000 วอน เมื่อกี้เพิ่งใช้ไปแค่ 10,000 วอนเองทุกคนแต่ได้เสื้อมา 4 ตัวแล้วจ้า
지금
อดเดเกะ
옷 네 개 샀는데 10,000원 썼어. <laughs>
เลิศมาก
남은
เดี๋ยวต้องไปหากางเกงมาให้ได้ โอเค
봐봐. 괜 찮 은 데?
괜 찮 은 데?
다리미 해서 입으면 되겠다.
그치?
응.
팔이 좀 짧아가지고. 그 치?
아, 그지? 길이 좀 자르고.
ซื้อมาแล้ว 5,000 วอนกางเกง ในที่สุดก็ได้กางเกงแล้วทุกคน เย้
드디어 50% 썼습니다.
เหลือ 15,000 วอนค่ะ
가자. 쇼핑하러.
ไปดูกันต่อเลย 5,000 วอนกับ 3,000 วอน อันนี้คือเปลี่ยนหรือว่าคืนเงินไม่ได้นะทุกคน เสื้อดีมาก 너무 두꺼운데? 그치?
그러네. 겨울옷이네, 겨울옷. 겨울옷인데 5,000원이면 되게 싸다.
ใช่ อันนี้มันเป็นแบบว่าชุดแบบหนาๆ หน้าหนาวอ่ะ แล้วแค่150 บาทนะทุกคน ดี 10,000 วอนค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นตัวที่แพงที่สุดที่เราซื้อมา เงินเหลือ 5,000 วอน
드디어 5,000원 남았습니다.
5,000원 남았.
마지막 5,000원.
กางเกงทุกคนสแล็ก
마음에 들어?
กางเกงสแล็กถูกมาก ก็คือเยอะมากทุกคนประมาณราคานี้เลยเป็นบาท แต่ถ้าเงินเกาหลีก็คือ 30,000 วอนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะไป
เป็นยังไงบ้างคะ พอจะสู้ประตูน้ำบ้านเราได้หรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครอยากเห็นเราใส่เสื้อที่ซื้อมาในวันนี้นะ กดติดตามไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปหน้าให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ซูโม่ด้วยนะคะ อันยอง